สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกถูกๆครับมื้อนี้เอาไปสุดๆครับพี่น้องครับขาดทุนเป็นรอบที่2ครับเอาไปเลยครับ 21,000 ครับ ส่งให้อีกนะครับฟรี100 โลครับพี่น้องครับลูกหน้าๆแดงๆอ้วนๆครับ ลูกวัย3 เดือนครับแม่รอผสมครับ แม่เพิ่งได้ลูก2โตครับแม่ความสูงอยู่ที่128ครับพี่น้องครับ กินยาดีแห้งครับกินยาดีครับแข้งขาประกันให้ทกถอนครับ ให้ลูกดีครับแม่นี่ครับเป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องครับ กลางบ่น้อยบ่ใหญ่ครับพอดีเลี้ยงครับเป็นงัวเลี้ยงง่ายนะครับเด้องัวเลี้ยงง่ายงัวเพี้ยนโตเจ้าของดีครับ 21,000 ครับส่งฟรีให้อีก100 โลครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกเชื่องดีเล่มยาดี หนังหนาดีสดดีครับพี่น้องครับอยู่ของงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ 21,000 ครับลูกเพศเมียงามงามครับลูกครับแดงหนาครับ เบิ่งครับพี่น้องครับนาเลี้ยงสุดๆครับโคมนี่ครับ 21,000 ครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับโทรมาทักมาครับ กลางค่ำกลางคืนก็โทรได้ครับตลอด24เลยครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับเด้อทักเบอร์ทักไลน์เข้ามาได้ครับใครสนใจโคมนี่ครับ 21,000 ครับส่งฟรีให้อีก100 โลครับขาดทุนเป็นรอบที่2ครับพี่น้องครับ นี่ครับหนาๆครับหนาๆเชื่องๆหู้ๆ พุ่นนะ แม่กระโพนดีอ้างดีครับ บอชีลายครับโคมนี่ครับหนาเลี้ยงสุดๆครับ พุ่นนะอ้วนอ้วนครับลูกครับ อ้วนดีหนาดีครับ แม่นมสีเต้าแข้งขาบ่มีปัญหา โพนดีพุ่นนะ เพศดำดีพ่วงหางดำดี กีบเล็บข้อเท้าดีเบิดครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ งัวเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโคมสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กน้อยเด็กๆย่านงัวกะ แนะนำเลยครับโคมนี้ครับบอดื้อแล้วก็บอส้นครับ พิกัดอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับค่ำคืนนี้ครับ โทรมาเด้อครับพี่น้องโทรมาเด้อ 21,000ส่งฟรีให้อีก100 กิโลครับ งัวเป็นตะเลี้ยงเป็นตะเลี้ยงครับ ราคาเบาๆครับเอาไปใส่ยานะครับจังน้อยแม่ก็ขึ้นครับแม่ได้รับการฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อย อ้วนเป็นอ้วนครับวันนี้ครับ โอ้ยตอนซ่อนลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ หน้านาแดงๆครับย่านๆครับ คุณนะครับ ลำยาวดีแท้ๆครับลูกครับ 21,000 ครับ บรรยากาศสดๆครับอยู่ของงัวบ่าวตึ๋งครับ คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลังเลใจครับ โทรหาบ่าวตึ๋งเลยครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ขอบคุณครับ หญ้าลูซี่แก่ๆครับ หญ้าก็กินดีครับ กินเฟืองก็ดี เล็มหญ้าก็ดี งัวเพิ่งได้ลูกสองตัว น่าเลี้ยงครับ น่าเลี้ยงครับ อนาคตลูกไปอีกไกลครับพี่น้องครับ เพิ่นเพิ่งได้ 3 เดือนครับ เบิ่งต่างข้อครับพี่น้องครับ ต่างข้อย่านๆครับ แข้งขาดีเบิดครับ เล็บงามทั้งแม่ทั้งลูกครับ ลูกสีแดงเข้มๆครับ ลูกครับ แดงเข้มๆครับ หนังหนาๆครับ พุ้นนะ หน้าตา เขาหันปงครับพี่น้องครับ จักสิมีบ่มีเขาแล้วครับ อยากออกไปทางบราห์มันหลายครับ ลูกสาวครับ พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ส่งฟรี 100 กิโลครับ โคมนี้ครับ